ดูคลิปช่องพี่โจนะคะ SunitJo Travel นะคะกดติดตามคอมเมนต์พูดคุยด้วยเนาะพี่โจเนาะอยากให้พี่โจ้มาบ่อยๆต้องอย่าลืมนะกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยนะพี่โจจะได้มาหาหนูบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะเจโตแต๊กขอตัวไปตำก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ได ครับ อ่า สวัสดีครับเย้มากวันนี้นะครับ
บ๊ายบายค่ะ
โอ้โหวันนี้วันเสาร์นะวันเสาร์นี่เป็นวันของครอบครัวนะ คนก็ก็พาลูกพาเต้าพาครอบครัวมากิน
โอ้ยวันอาทิตย์ยิ่งแบบ แต่ที่นี่อาจจะเยอะวันเสาร์
วันเสาร์ใช่ไหม
ใช่แน่นมากคือวันเสาร์แน่นอีกมากเลย
อ๋อแน่น
ช่วงนี้ดู
ตั้งแต่เช้ายันค่ำ
ใช่
แบบว่าต้องต่อคิวอ่ะต้องต้อง
ก็มันก็ได้แค่นี้พี่โจเพราะว่าที่
ต้อง มันได้แค่นี้เนาะจะเพิ่มโต๊ะเพิ่มอะไรก็ลำบากอีก
ใช่แต่เพิ่มโต๊ะมันก็ไม่ไหวเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่
อ่า ไม่มีพื้นที่แล้วอ่ะ
แต่ก็แนะนำให้ให้ลูกค้าสั่งกลับบ้านก็ได้
อ๋อสั่งกลับบ้านก็ได้เนาะถ้าใคร แต่ผมว่าหลายคนคงจะชอบบรรยากาศในนั่งกินที่ร้านมากกว่าเนาะ
ใช่ใช่แต่ส้มตำต้องกินที่ร้าน
อ่าเขาจะได้เห็นเจ๊ตักแตกด้วยนะ
ก็จะไม่ค่อยเห็นหรอกอยู่ในกระจก
<laughs> อยู่แล้วก็จบ
เออไม่ค่อยสวยออก
<laughs> อะไร เกาเหลาอีกแล้ว
ใช่
หมูยอของเจ๊นี่เป็นเป็นหมูยออุบลนะ
ใช่ไม่กับก๋วยเตี๋ยว
อ๋ออันนี้
หมูยัง
อันนี้ไม่ใช่ยกร้านแต่เป็น
ยกร้านนั่นแหละก็คือเหมือนกับเมื่อกี้นั่นแหละ
อ๋อยกร้านอ๋อเหมือนกัน
ลูกค้าจะชอบกินแบบรวมมากกว่าพี่โจ
อ๋อรวมรวมรวม
ก็นี่แหละรวมก็คือยกร้านนี่แหละ
อ๋อเป็นผมมาผมก็ต้องสั่งแบบนี้ถ้าผมมาหลายคนน่ะมันคุ้มกว่า
อย่างต่ำสามคนน่ะคุ้มกว่า
โอ้โห
สามคนสั่งเมนูเดียวนี้เลยพอ
เป็นทั้งยำเป็นเป็นทั้งส้มตำในในตัวเดียวกันเนาะ
ใช่ถ้าจะใส่เส้นก็
อ่า
เนี่ยค่ะ
ยอดเลย ทั้งยำทั้งส้มตำนะฮะนี่ครับโอ้โห
อร่อย อ่ะ ยายเอา
นี่ถ้าเป็นคนเดียวนี่ไม่ทันแน่นอนเนาะไม่ทันนะถ้าคนเดียวนะ นี่ต้องสี่ครกเลยนะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ว่าอวยจะขายดีขายดีนะแต่จริงๆมันคนเยอะจริงๆมันไม่ทันแล้วครับนี่ครับนี่
เป็นอย่างนี้เลยจริงๆ
พอเสร็จแล้วก็ออกไปอย่างนี้เนี่ยเนี่ยแล้วก็ไปเสิร์ฟที่โต๊ะ เนาะ
แต่ถ้ากลับบ้านก็จะไม่นานนะแต่ถ้ากินเนี่ยต้องรอโต๊ะ
อ๋อถ้าใครสั่งกลับบ้านมันจะได้เร็วกว่า
แต่ก็ไม่รับจองโต๊ะนะเพราะว่ามันลูกค้าเยอะพี่โจ
เดี๋ยวย่างกันอีกนะ
ใช่
จะหาว่าเส้นใหญ่เส้นอะไรในอะไรอีก
เดี๋ยวดราม่าหนู อาจจะมีบ้างอะค่ะที่แบบว่า
โอ้นี่นี่นี่มาดูมาดูมาดู นี่ผักกันจองอะไรนะ <laughs> ตำป่าครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ขายดีอีกเมนูหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้ก็สูตรสูตรอุบลนะเจ๊
ใช่
อ๋อ
แต่ที่บ้านนอกมันต้องใส่หอยเชอรี่แต่ทีนี้มาขายที่เนี่ยคนไทยกลัวคนไทยไม่ชอบ
อ๋อหอย
ก็เลยไม่ใส่หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
ขายดีนะตำป่าเรา
ตำป่า อ่าอ่าแล้วเส้นอันนี้เส้นเล็กดีเนาะ
ใช่ขนมจีน
เส้นเอ่อขนมจีน
อืมอร่อยนัว
นัวนัวปลาร้านัว โอ้โห ทะลุกล้องปลาร้าทะลุกล้อง <laughs> เอาเลยทานสบาย
เออเอาทะลุกล้องเลย
นี่ครับโอ้โห สีสัน น่ากิน ถุงเบลอเลยนะถุงไปเป็นเป็นโลนะถุงนึงอะของเจ๊
โลครึ่งค่ะ
โลครึ่งเคยชั่งแล้วใช่ไหม
เคยชั่งแล้วประมาณโล้
โอ ยส้มตำเป็นกิโลโลกว่านะฮะ
ถ้าออกมาเขาจะทานนี่ก็เผื่อเวลาด้วยนะเพราะว่ามันจะคิวเยอะ
อ๋อเหรอ
ถ้าจะกินเที่ยงให้มาห้าโมงจะกินบ่ายโมงให้มาเที่ยงหรือห้าโมงสี่สิบ
อ๋อ อ๋อเผื่อ ล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมง
ใช่
โอเค เผื่อรถติดเผื่อคิวติด
พอมาถึงแล้วจะบอกว่าหิวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ได้หยุดเหมือนกัน
<laughs> นะ
ใช่แล้วอีกอย่างนึงคือคิวมันต้องรันตามคิวพี่โจ
อ๋อ รันตามคิวไม่มีเส้นใช่ไหมครับไม่มีเส้น
ใช่ไม่มีค่ะ
อ่า รันตามคิวนะ
ลูกค้าบางคนก็บอกว่าทำไมเราไม่รับกินออนไลน์มันรับไม่ได้เพราะว่า
อ่า
มันนั่งแบบมันเราไม่สามารถระบุได้ไง
ครับ
ว่าหนึ่งโต๊ะจะลุกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็นั่งนานเนาะ
แต่ใครได้นั่งแล้วหนูไม่ซีเรียสคือบอกว่าอยากนั่งนั่งไปเลย
อ๋ออยากนั่งนั่งเลยไม่เร่งไม่รีบไม่
ใช่ อย่างต่ำก็สี่สิบนาทีได้
อ่าฮะ ส่วนใหญ่พอกินอิ่มก็เลิกนะก็ก็ออกก็นั่งลุกจากที่นั่ง่แล้ว
ใช
ไม่มีใครนั่งแช่นานหรอกเพราะว่า
ไม่นานหรอก
เพราะว่าเราไม่ได้ขายเหล้าขายเบียร์
เออตอนแรกก็จะมีแต่ว่าไม่ได้ขาย
<laughs> อ๋อไม่ได้ขาย นี่ตำป่าอีกแล้ว
อันนี้สองถุงค่ะเขาสั่งกลับบ้านลูกค้าประจำ
หาดูยากนะตำป่าเนี่ยของแท้เลย นี่
แซ่บ
แซ่บหลายแซ่บหลาย ใส่ชูรสแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> ใส่หลายแซ่บนัว
อืม
โอ้ก็เหลาก็เหลาเออก็เหลา ก็เหลาก็ออก
ต้องใส่มันต้องละลายน้ำแบบน้ำใส่ อันนี้ก็ต้องปั่นใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ไม่รู้ปฐมอนุบาลนะเจ๊นะตอนนี้กำใส่อย่างเดียว <laughs> พริก
ตำค่ะ
ไม่ห่วงพริกไม่ห่วงพริก <coughs> ร้านนี้แถมพริกฟรีนะครับใครจะจะกินพริกอ่ะบอกได้เลย
ใช่ ระบุมาได้เลยค่ะ
ระบุมาได้เลยแถมพริกพริกฟรี ทำไวมากครับ
รับรองว่าเขาจะไม่ขาดทุนเรื่องพริกค่ะ
<laughs> เออใครชอบกินเผ็ดนี่ถูกใจเจ๊เลยเจ๊บอกมา ดูดิ วันนี้ไม่มีกันจองเหรอ
อ่านี่ไง
อ๋อมี
อ๋อดอกขจรไม่มีดอกขจรปิดหน้าแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอ
อีกอีกประมาณสี่เดือนถึงจะมีขจร
เห็นเห็นเจ๊ชอบพูดว่าดอกกันจองกันจอง
ดอกขจรค่ะอันอันนี้กันจอง
ดอกขจร อ๋อ
อันนี้จะเป็นกันจองลวก
อ๋อนี่กันจองเหรอ
ใช่กันจองอีสานเรียกว่าเราผักพาย
ผักคาย
ใช่
อ๋อเขาลวกมาแล้วเนาะ
ใช่ ไม่มีแต่ดอกขจรค่ะดอกขจรจะเป็นหน้าหน้า
ก็จะแปลกไม่ได้ถามร้านเจ๊ทำไมไม่มีไม่มีปูปูเขาเรียกปูปูดำปูปูเค็มอ่ะ
ปูดำมันหายากไม่มีที่สวย
อ๋อเหรอ
มันต้องซื้อปูมาหมักเองแล้วเราไม่ได้อยู่ใกล้ทะเล
อ๋อ อ๋อเหรอ
บ้านเราอยู่ไกลหมักลำบากก็เลยไม่ใส่
<laughs> ก็เลยไม่ใส่นะ
ใช่
เออส้มตำปูเขาเรียกนะ แต่นี่เป็นส้มตำส้มตำทะเลซะมากกว่า ส้มตำปูม้านะฮะนี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แต่ก่อนมีเจ้าที่เขาแบบเขาหมักให้เขาล้างให้ดีมากแต่ทีนี้
เคยเคยมีอยู่ใช่ไหมเจ๊
แต่ก่อนเคยมี
นานแล้วเออแต่ก่อนเคยมี
ทีนี้พอมันไม่โอเคแล้วเอามาใส่แล้วแบบเอามาต้มเอามาทำแล้วมันยังไม่โอเคก็เลยแบบ
อ๋อ ก็เลยยกเลิกอ๋อ
เลิกไปเลยดีกว่า
เนี่ยดูดิโอ้ยจานใหญ่มาก
เพราะ
เท่าไหร่ครับเนี่ยตำป่า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบโอ้ยจะได้กำไรไหมนั่นน่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ
เยอะขนาดนั้น
ค่ะไปค่ะ
<laughs> ร้อยห้าสิบบาทประทานโทษกินได้สักเป็นสิบคนนั่นน่ะ เอาผมผมว่าสามคนกินไม่หมดเอานะไอจานนั้นน่ะโอ้โหดูดิโอ้ยไปแล้วนู่นนู่น ให้เยอะมาก ด้านหลังก็จะมีครัวครัวต้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครัวสุก ปิ้งไก่ต้มแซ่บต้มอะไรมีหมด มีทั้งข้าวเหนียวขายด้วยนะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนึ่งวันละสอบครึ่ง
โว้วนึ่งวันไปสอบเลย
ใช่เสาร์ที่วันละสอบครึ่ง
วันละสอบครึ่งนะฮะหนึ่งกระสอบครึ่งนะเยอะมาก
สอบครึ่งค่ะ สอบใหญ่นะไม่ใช่สอบเล็ก
อ่ากระสอบใหญ่
จบข้าวเหนียวทั้งวันอ่ะ
จกกันทั้งวันเลยไหม
อืมเพราะว่ามันแพ็คยาก
<laughs> จกข้าวเหนียวจกข้าวเหนียว เออ อ๋ออันนี้สูตรพริกสดก็มีเหรอ
อันนี้เป็นยำค่ะ
อ๋อยำ อ๋อเจมีมียำด้วยเหรอ อันนี้เป็นยำนะครับอ๋อ
มี
เรานึกว่ามีแต่ส้มตำ
มีสิคะใส่น้ำปลาอย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะเออ
เอ๊ะ เอ๊ะเหมือนใครนะ
อันนี้เหมือนใครค่ะเจ๊ตั้งแต่เองค่ะ
ไม่ได้เหมือนใคร เหมือนเจ๊ต๊อกแต๊กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ ว้าวยำยำหมูยอ
เราห้ามแบนคุณโจนะคะคุณโจคือรุ่นบุกเบิกเลยนะคะ
<laughs> ยำหมูยอ น้อยน่ากินของแกนะเนี่ยยำหมูยอเนี่ย
อร่อยอยู่นะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่สำหรับหนูหนูว่าตำหนูอร่อยมากกว่า
อ๋อแต่เจ๊คิดว่าตำอร่อยกว่าเจ๊ถนัดกว่า
ใช่ คือเราถนัดกว่าพี่โจเราไม่ได้มาสายยำเนาะ
อ่าอ่า อ๋อแต่ยำก็ขายก็ทำได้เหมือนกันนี่นี่คล้ายๆส้มตำแหละเนี่ย
จะใส่เออคล้ายๆกันนั่นแหละ
คล้ายๆกันเลย
เอา มดมาจากไหนแม่เราจะมาจากไหน
<laughs> นี่ครับ วันนี้เจ๊ไลฟ์สดไปสักรอบยังเนี่ยไลฟ์ไปแล้วใช่ไหม
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว
ลงคลิปสั้นอีกหนึ่งคลิปพอแล้ววันนี้เอ่
นี
อ
ผมว่ารวยปีนี้แน่เอาแต่
ฮะ
เจ๊รวยรวยปีนี้แหละ
สาธุพี่โจ
<laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ฝากดูด้วยนะคือลงคลิปสั้นไม่ต้องไอหรอกคือก็ถ่ายแค่นี้แหละลงไปเลยสี่นาทีพอ
เออ อ๋อสี่นาที
ตักขนมจีนเมื่อเช้านี้เออ
เหรอลงลงในเฟซหรือเพจ
ไม่เพจ
อ๋อในเพจใช่ไหมอ๋อ
เฟซปิดไปเลยจ้าไม่ได้อัพอะไรจ้า
เออเฟซส่วนใหญ่คนไม่เล่นไปเล่นเพจกันตอนนี้ เข้ามาติดตาม
พี่โจไม่ได้บอกหนูจะนานล่ะ
เออผมก็เพิ่งรู้ไอ้ชิเน่ก็ไม่บอกเรา
เอาพี่โจเขาเพิ่งเปิดเหรอ
<laughs> เออเพิ่งเพิ่งเปิดเหมือนกัน
เอาจริงเหรอ โอ้พี่โจได้เยอะ
เออแต่ว่าคนก็เข้ามาดูเยอะ
เออเออเออ
อ่า นี่ครับ
อันนี้ไม่ต้องตัดนะคือพี่โจอันเนี้ย
ครับ
ลงคลิปคลิปสั้นอ่ะ สามนาทีกว่าอีหลีมัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ดนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ
จ้า